สื่อ
ต่างประเทศอืม
ต่างประเทศเนี่ยนะครับได้ตีภาพข่าวศพหนุ่มอังกฤษ
อืม
ที่ ลอยอยู่กลางสระน้ำโรงแรมที่เกาะเต่าอีกแล้ว
เกาะเต่าอีกแล้ว
เกาะเต่าเป็นเรื่องอีกแล้วพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่บนเกาะเต่า ได้มีการตรวจพบศพของนักท่องเที่ยวเป็นชาวอังกฤษซะด้วย ที่เสียชีวิตอยู่กลางสระน้ำเลยนะครับสำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักมีการรายงานข่าวถึงการเสียชีวิตของนายลุคมิลเลอร์ ชายหนุ่มชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่เดินทางมาจากเมืองนิวพอร์ตนะครับซึ่งตั้งอยู่บนเกาะไอซ์ออฟไวท์โดยศพของเขาถูกพบว่าลอยอยู่ในบริเวณสระน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในเกาะเต่า โดยการตรวจพบของพนักงานโรงแรมคนหนึ่งแล้วก็เวลาต่อมาศพก็ได้ถูกนำขึ้นไปบนเรือเพื่อจะข้ามไปยัง แผ่นดินใหญ่เพื่อชันสูตรต่อไป หากแต่ด้วยความบังเอิญนะครับ นายลุคมิลเลอร์อันนี้คือตามที่สำนักข่าวต่างประเทศได้ตีพิมพ์มาบอกว่า ชายคนที่เสียชีวิตคนนี้คือนายลุคมิลเลอร์เนี่ยนะครับมีนามสกุลที่เหมือนกับนายเดวิดมิลเลอร์
อืม
หนึ่งในเหยื่อฆาตกรรมชาวอังกฤษคดีเกาะเต่า
อืม
ก่อนหน้านี้ ซึ่งขณะนี้ทางการไทยก็ได้ตัดสินโทษประหารชีวิตผู้ต้องสงสัยชาวพม่าไปแล้วที่คาดการว่าน่าจะเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆาตกรรมดังกล่าว และจากเหตุการณ์นั้นก็มีการตั้งคำถามแล้วก็เกิดข้อสงสัยตามมาว่าแท้จริงแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ ชื่อเสียงของประเทศไทยที่บอกว่าเป็นสวรรค์แห่งการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยนั้นเป็นจริงหรือเปล่านี่สื่อต่างประเทศเขาตีพิมพ์กันแบบนี้เลย
คือประเด็นมันไปอยู่ตรง <laughs> ไปนามสกุล
นามสกุลเหมือนกันเลยอ่ะ
มันตรงกันอีก
เออเป็นได้ยังไงเนี่ย
คือหนึ่งแรกเป็นชาวอังกฤษเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
สองเกาะเต่าเหมือนกัน
ค่ะ
สามนามสกุลเหมือนกันอีกเนี่ยมันอืม
คือ มันก็ต้องตรวจสอบสาเหตุกันอย่างจริงจังนะคะแล้วก็
ฮะ
ชาวต่างชาติเขาจะไม่กล้าไปแล้วนะเกาะเต่าเนี่ยคือมันมันติดกันเกินไป
นั่นสิ คือชาวต่างชาติประเทศอื่นไปได้แต่เป็นชาวอังกฤษนี่คงจะต้องมองหน้ากันนิดหนึ่ง
เออเราจะไปดีไหมเราไปเกาะอื่นไหม <laughs> ก็ต้องเร่งนิดนึงนะคะสำหรับ
ฮะ
และสำหรับนายลุคมิลเลอร์เนี่ยนะคะเขาได้เดินทางมาประเทศไทยพร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง ธันวาคม เพื่อพักร้อนเป็นเวลา ห้า สัปดาห์ อยู่ระหว่างการท่องเที่ยว โดยเขาเนี่ยมักจะโพสต์บอกเล่าความสนุกสนานของสถานที่รวมถึงงานปาร์ตี้ต่างๆที่ได้ไปเยือนเนี่ยลงโลกโซเชียลอยู่ตลอด และหนึ่งในโพสต์ล่าสุดนะคะที่เขาได้เผยแพร่ลงบนโลกออนไลน์เนี่ยนายมิลเลอร์ก็ได้ระบุว่าขณะนี้เนี่ยเขากำลังใช้ชีวิตให้คุ้มค่าโดยทั้งนี้นะคะหลังจากที่เรื่องราวการเสียชีวิตของนายมิลเลอร์ได้ถูกเผยแพร่ออกไปทางโฆษกของสำนักงานต่างประเทศแล้วก็เครือจักรภพได้ออกระบุว่าขณะนี้เนี่ยเรากำลังให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวของนายมิลเลอร์โดยทางการท้องถิ่นกำลังเร่งสืบสวนสาเหตุการเสียชีวิตอีกทั้งขณะนี้นะคะทางอังกฤษก็ยังคงเดินหน้าติดต่อแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของเหตุการณ์ดังกล่าวต่อไปค่ะ
ขณะที่เพื่อนสนิทของ มิลเลอร์เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาแสดงความไว้อาลัยผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์และร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือนะครับเข้าสู่เพจระดมทุนที่ถูกตั้งขึ้นมาเป็นค่าใช้จ่ายในการนำศพ กลับสู่บ้านเกิดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาและกล่าวคำอำลาตามอย่างที่สมควรจะได้รับครับ